ขายโรตีแผ่นละ7 บาทเลี้ยงครอบครัว บ้านเกิดเมืองสกลเอ๋ มณีรัตน์ ลูกครึ่งบังกลาเทศ เสียเสาหลักเดินเคาะบ้านหาเงินเลี้ยงแม่แต่ถูกไล่ ชีวิตไม่ได้สวยหรูงดงามเหมือนอย่างใคร สำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างเอ๋ มณีรัตน์ ที่เธอได้ออกมาเผยถึงชีวิตในอดีตของตัวเองว่าลำบากต่างจากดาราคนอื่น เอ๋เป็นเด็กสาวต่างจังหวัดที่เติบโตมาในครอบครัวขนาดปานกลาง แม้จะไม่ร่ำรวยเงินทองแต่ครอบครัวของเธอนั้นก็มีความสุขกับการประกอบอาชีพสุจริต เอ๋เล่าว่าพ่อกับแม่เธอนั้นเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายโรตี ช่วงวัยเด็กถามว่าเอ๋ลำบากไหม ก็ไม่ได้ลำบากมาก แต่ว่าเอ๋มองว่าเราทำตามหน้าที่ของเราที่ควรจะต้องทำ ก็คือตอนเด็กๆที่บ้านเอ๋ขายโรตี เอ๋ก็ช่วยพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่จำความได้ คือหน้าที่ของเอ๋จะเป็นหน้าที่นวดแป้งกับเอาแป้งมาคลุกกับเนย เตรียมพร้อมที่จะไปขาย และก็จะมีออกไปช่วยขายของบ้าง และพอช่วงโตขึ้นมาอีกทุกอาทิตย์ แถวบ้านจะมีสนามม้าประจำจังหวัดค่ะ เอ๋ก็จะไปขายลูกชิ้นขายปลาหมึกย่าง เอ๋มองว่าในครอบครัวต้องช่วยกันหมด แล้วครอบครัวเอ๋สอนมาว่าเราอยู่ด้วยกันเราต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นเอ๋ก็เลยรู้สึกว่าเรามีหน้าที่ของเรา จุดพลิกชีวิต สูญเสียเสาหลักครอบครัว เธอบอกว่าเสียใจที่ต้องเสียพ่อ แต่ก็ต้องเดินหน้าเพื่อเป็นเสาหลักใหม่ให้คุณแม่ ครอบครัวจากที่พ่อเป็นคนดูแลครอบครัว พ่อเป็นคนหารายได้หลัก แม่ก็เป็นคนช่วยเสริม และเอกก็เป็นลูกคนเล็ก และมีพี่สาวที่จะรับผิดชอบทำงานดูแลช่วยนั่นช่วยนี่ทุกอย่าง ของเอกก็จะรองลงมาเยอะมาก พูดง่ายๆก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหนักมาก ก็จะรู้สึกว่าสบายๆ พอเหตุการณ์มันพลิกปุ๊บ หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนแม่หาตังค์คนเดียวเลี้ยงลูก เอกก็เลยรู้สึกว่ามันต้องช่วยกัน ก็มองเห็นว่าคุณแม่ทำอยู่คนเดียวและเอต้องเรียนมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก และคุณแม่หาคนเดียวก็คงไม่ไหว ก็เลยเข้ามากรุงเทพที่นี่ จากที่แบบชีวิตไม่เคยเข้ากรุงเทพ ก็เลยเข้ามาอยู่และเรียนต่อในกรุงเทพพอที่บ้านไม่มีมหาลัย พอเข้ามาในกรุงเทพก็มองหาว่าที่ไหนที่เราจะเรียนและทำงานได้ด้วย เข้ามาตอนแรกรู้สึกมันอู้ฟู่มาก งานแรกที่เอกเข้ากรุงเทพมาเลยก็คืองานขายตรง ตอนแรกไม่รู้คือทำทุกอย่าง นั่งเปิดดูสมุดหางานไล่ๆดู ว่ามีใครรับสมัครอะไรบ้าง และมีที่หนึ่งบอกว่าเงินเดือนดี ทำงานน้อย รายได้เยอะ คำว่ารายได้เยอะก็เลยลองไปดู พอไปดูมันเขาก็บอกว่าน้องมาฝึกงานเลย เราก็รู้สึกว่าพี่ไม่สัมภาษณ์หรอคะ ก็ดีใจคิดว่าตัวเองผ่านแล้วเริ่มงานได้เลย เขาก็นัดให้เจอนั่งรถเมล์ไป เราก็แบบนั่งรถเมล์ออกนอกสถานที่ด้วยตื่นเต้น พอไปถึงก็จะมารวมกลุ่มกัน ก็ไปเคาะตามบ้านกดกิ่งตามบ้าน บางบ้านก็โอเค บางบ้านก็ไม่เอาไล่ไป วันนั้นสรุปเดินเคาะประตูขายของตามบ้านโดยรวมแล้วประมาณ 10 กิโล แต่ขายไม่ได้เลยสักอัน และค่าใช้จ่ายเราออกเองค่าข้าวค่ารถ จึงทำให้ตัดสินใจว่างานนี้ไม่เหมาะกับตัวเธอเอง จึงทำให้เธอได้พบอาชีพใหม่ จุดเริ่มต้นชีวิตตัวประกอบค่าตัววันละ 300 บาท แต่เป็น 300 บาทที่ทำให้เธอได้มีชื่อเสียง และได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาจนถึงปัจจุบันได้อย่างภาคภูมิใจนั่นเองค่ะ